ไปนอน
เถียงป้าวัน
นอนเดี๋ยวนี้
เถียงป้าวัน
ไปนอนเลย สินอนบ่ เอาแส้มา นอน ไปนอน เอาแส้มา
ดุ๊กดิ๊กว่าแต่กี้คือให้กัดมือ
กัดได้จั่งใดล่ะ แข้วบักหลายเลย
เดี๋ยวนี้แข้วเพิ่น แข้วเพิ่นคมแล้วเด้ค่ะ ตอนนั้นบ่ทันมีแข้ว มีแต่เหงือก
นอนลง นอนลงเดี๋ยวนี้
กุมสิกัด กัดนิ้วป้าวันนะ งับงับนะ เพิ่นแทะนะ
อีดอกนี่
เถียง
นอนลง นั่น
<laughs>
นั่น สิมาไหลกัดตีนอีก
แต่กี้คือให้กัด แต่กี้คือให้แหนนะ
แต่กี้บ่มีแข้วเนาะ
เถียง
ฮู้บ่ว่ามันเจ็บ
เป็นหยังคือบ่ให้กัด
แข้วบักหลายสิมาคุมกัดคนอยู่ว่าซั่น ม่วนแต่ผู้กัดติ ผู้หนึ่งละเจ็บอยู่ว่าซั่น
หนีแล้ว โอ้ ไผให้
นอนเลยนะ นอน บอกว่าบ่ให้กัด เถียง บ่ให้กัดยังสิมาเถียง
เถียงนะคะ เถียง เถียงป้าวัน
กินน้ำแล้วห้ามมาสู่นะ ไปหานอนเลย ไปนอน
นอนได้ส่ำนั้นล่ะ ที่นอนน้อย
ที่นอนมันน้อย
ที่นอนน้อยแฮง
ดากกะบักใหญ่หนึ่ง อย่า ไปนอน
หอมแก้ม
ไปนอน บ่ให้หอม มีแต่
เลียปากแบบนี้คือ อยากกินหยังก็ได้
บ่ให้กิน
มีอะไรให้ฉันกินไหม
บ่ให้กิน บ่ให้กิน ไปนอน
<laughs>
อยากอยู่ตลอดนะ นอนลง
มันที่นอน
เต้นก็บ่เป็น
ที่นอนน่าสงสารแฮง
บอกให้เต้น
เฮาก็สิมีอิหยังน่ารักน่ารักแบบนี้ให้เบิ่งตลอด สำหรับดุกดิก ดูที่นอนน้อง
เบิ่งขี้หู
ป้านางซื้อมาจากอันคลินิกนะคะ
เบิ่งขี้หูก่อน
แผ่นรองเย็นนะคะ
บ่ได้ให้กัด
แต่ทีนี้มันมีไซส์ มันมีแต่ไซส์นี้นะคะ ก็เลย
เถียงก็เถียง สิคุ้มกัดแต่คน
คือว่ามันอยู่ในแพ็คนะ
เต้น
คือว่าเอามากางที่บ้าน มันอาจจะใหญ่หน่อย แท้ๆ เอามาแล้วมันเป็นจังซี่ค่ะ ใหญ่ส่ำนี้ล่ะ มันใหญ่ได้ส่ำนี้ค่ะ
ศรีสะเกษสร้างบ้าน
ศรีสะเกษสร้างบ้าน เฮียช้าง แต่กี้คือให้แหน
บ่ให้แหน
ดุ๊กดิ๊ก ดุ๊กดิ๊กถามป้าวันนะคะว่าเถียงนะ เดี๋ยวนี้คือเปลี่ยนไปว่าป้าวันคือบ่ให้แหนนิ้วแหนมือนะคะ
ม่วนติ เอาแข้วมาแหน
ตอนนั้นน้องยังไม่มีฟันนะ บ่ทันมีแข้ว ก็มีแต่เหงือกเพิ่น คันเหงือกเพิ่นเนาะ ทีนี้เพิ่นเถียงติละ เพิ่นเป็นหยังอยู่ซื่อๆ คือบ่ให้แหน <laughs> แต่บ่เคยมาแหนนิ้วป้านางนะคะ ป้านางนะขี้กระเดียมนะคะ เมื่อยเด้ เถียงเมื่อย
อย่ามาเหลือบตาเบิ่ง
น้องเมื่อยละ
ฮู้แน่
หมู กินแต่ผักก็ยังอ้วน อย่าเผลอกันแล้วกัน อย่าเผลอกันแล้วกัน
มันสิมามืนตาหน่อยเบิ่ง
ขนน้อง ขนสิป่งแล้วค่ะ ได้ยาบำรุงให้ขนนะ ขนใหม่ขึ้นนะ ขนเก่าก็ร่วง
เอาไม้กวาดมากวาดนี่
เขาสิเป็นบ่าว
เป็นบ่าวอีหยัง หน่อยๆ เดือนหนึ่ง
4 เดือนแล้วจะเป็นบ่าวแล้ว
เบิดสิทธิ์
พวกนี้บ่ได้ดอก บ่มีแฟนดอก อยู่ในทุ่งนาขนาดนี้ บ่มีผู้ใดมาดอก เมียตุ๊กตามีได้ ซื้อตุ๊กตามาให้เป็นแฟนน้อง
อย่าเด้
ดีค่ะ ฝนหยุดแล้วค่ะ ฝนหยุดแล้ว
บ่หาน บ่หานงับ เอามือไปเขี่ยดังก็ยังบ่หานงับ
แน่ นั่น นั่น
ทะลึ่งอีกแล้ว ทะลึ่งอีกแล้ว ซกเด้นี่แล้ว ซกเด้นี่ ซกเด้ ซกเด้ นอนลง
ขอมือ ขอมือ
เอามือมา
ขอมือ ขอมือ
เอามือมาก่อน เอามือมา
ขอมือ ขอมือ
เอามือมา ขอมือ
เออ น่ารัก น่ารัก
ขอมือ ขอมือข้าง
เทื่อที่สอง เทื่อที่สาม บ่ได้รางวัล เอาแต่ละ เหยียบเฮา
มานี่ตีดากแน่ มานี่ตีดากแน่ ดุกดิก
บักอ้วน บักอ้วน มันคันแข้ว มันเฮ็ดหยังเจ้าบ่ได้ มันไปจัดการหมอน
ตีดาก ตีดาก นั่น ดุกดิก มึงเอาแส้มา แส้มา กัดหมอนเฮ็ดหยัง
มันคันแข้ว มันคันแข้ว มันเฮ็ดหยังเจ้าบ่ได้
ตีดาก เอา มึงมีหำแล้วบ่
มีอยู่แต่มันน้อยแฮง แนมบ่เห็น
หำ มีหำ มีหำอยู่
มีอยู่แต่มันน้อยแฮง มันแนมบ่เห็นแหน่
มีเป็นบ่าวจังใดล่ะ
หำท่อดักแด้ หำท่อดักแด้
ห้ามกัดหมอน
แนมบ่เห็น
ห้ามกัดหมอน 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 ห้ามกัดหมอน
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ฝากช่องป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งอีกช่องหนึ่งนะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
ของใครของมัน ของใคร
ช่องทองพูนแม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋ง บุญแอลนำค่ะ บุญแอลแล้วแต่สิเฮ็ด ทีมหลังบ้าน ติดตามเลยเด้อค่ะ
เต้นรำก่อน เต้น ส่งเสาะ ส่งเสาะ
แลงนี้เราก็ไปชลบุรีค่ะ เดินทางกลับฮอดบ้านเฮามื้ออื่นนะคะ
ส่งสอด มึงเต้นเป็นบ่ ส่งสอด
ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่ค่ะ
หอมหน่อย หอมหน่อย
ซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อีดะ